สวัสดีค่ะเดี๋ยว สวัสดีค่ะ นี่บอกบอกกับกล่อง สวัสดีค่ะ โอเค อยู่กับ Pailinery Channel นะคะ ตอนนี้เรามีภารกิจนะคะ ไปรับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนอะไรคะ
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวอยากอายคน
อ๋อพี่อยากอายคนนะคะ เรากำลังไปรับเด็กๆนะคะ ตอนนี้เรามีภารกิจหกคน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 ที่เราต้องไปรับ
Oh my god!
สองคนที่ต้องไปรับที่ห้องและอีกสี่คนที่ต้องไปรอรับหน้าโรงเรียนนะคะ ภารกิจนี้ได้รับมาจากพี่ชายนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เราไม่ได้ไปรับนะคะ นี่ คนนี้อีกสองสามปีน่าจะได้เข้าโรงเรียนนะคะ ไม่มี homeschool นะคะ เพราะว่า เด็กเยอะมากนะคะ homeschool ไม่น่าไหวนะคะ โอ้ ถึงแล้ว นี่นะคะ เรารับเด็กๆมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนต่างหิวนะคะ ตอนนี้กำลังจะพาไปซื้ออะไรกินนะ ตอนนี้พาเด็กๆมาซื้อหนมนะคะ ซื้อหนมหน้าโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เราก็รับเด็กๆมาครบแล้วนะคะ
น้ำเมือก
หนึ่งคนนะคะ หนูชื่ออะไรคะน้องแพม นี่ข้างหลังหนึ่งคนนะคะ น้องน้ำนะคะ นี่ อีกเพียบนะคะ ไก่ อันนี้ไข่หรือกันหรือไก่
ไก่
ไก่กันนี่ไข่
พี่ขอกินเป็นถ้วยนะ
และน้องอ้วนน้องเพลงนะคะ ภารกิจสำเร็จเย้ บ๊ายบาย
บาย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 
It's the motherfucking D O double G.
เออ